สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน
เดี๋ยวเพิ่นสิมาอีกอยู่ดอกหมู่นั่นขาจะข้าวก่อนแน่นั่น
มื้อนี้ช่วงยามมื้อแลงก็พากันมาทอดบังสกุลหาปู่ย่าตายายเนาะจ้ะ
เนี่ย
ค่ะช่วงประมาณสามสี่โมงแลงก็มาทอดบังสกุลเนาะจ้ะ จ้ะอดีตแม่ผู้ใหญ่หมู่สองเนาะจ้ะมาหลายคนเนาะค่ะพี่น้อง มาทอดบังสกุลหาปู่ย่าตายายเนาะจ้ะ มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ
กันเพิ่นว่าจังซั่นมันก็ได้หมด มารับอารมณ์ แม่นเออเสีย ยืนเข้าไปให้มันทันกัน ลุงสันอวยขึ้นมาหาเอาน้ำปลาแซ่บเนี่ยนั่น ว่าให้ลง ผู้กามเป็นหยังมันมาอยู่น้ำกันเด้คองโกงน่ะมันอยู่คนละหม่องพุ่นกันอยู่หม่องเดียวกันพอได้สองมือเนี่ยเด้
เอาอยู่หม้องเดียวกันอยู่นี่เอาไปไว้ทั้งหัวละครั้ง
ที่ อืม จ้าตะกี้ว่าสั่นเสียงมุยมุย ว่าตอนนี้โอ้เพิ่นไปทอ รับเอาโลด
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกาปติ อิจิตังปจิตังตุมหากังกิวะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัม พะโลโกวินาสตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีติกายุโกภวะวิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโล ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง อิมินาอุติเสนายกิกหังสุลาภิเกวตานุปาทนาเกตนังเยสันตเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายถาจโตภเวภเวอุจุจิตัง สติปัญญาสันเลโคริยามินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุมจาวริเยสุเม พุทธาธิปาวโลนาโทธัมโมนาโทวโลตโมนาโทปเจกาพุทโธจะสังโฆนาโทตโลปะมัง เตโสตมานุภาเวนามโลกาสังลพันตุมา